นับถอยหลังอีก 5 วันเท่านั้นครับ สำหรับงานใหญ่ขนาดนี้ World Class Award 2021 ครับ งานใหญ่ระดับประเทศครับ งานนี้จัดในประเทศไทยนะครับ โดยสมาพันธ์ K-Beauty แห่งประเทศเกาหลีใต้ครับ ร่วมกับ ศูนย์พัฒนาส่งเสริมธุรกิจและอาชีพ World Class Award ครับ รวมไปถึงด้วยสถาบัน Studio Academy International ครับ งานนี้ครับ อยากชวนทุกท่านครับ ร่วมแสดงความยินดีกับบริษัทแม่มดออนไลน์จำกัดครับนำโดยท่านประธานครับ มาดามหนิงผู้หญิงยุคใหม่ครับ และบอสวัฒนาครับ ได้รับรางวัล World Class The Best Business and Product Award 2021 ครับ ใครที่อยากไปร่วมงานงานนี้ครับ เชิญเลยครับวันที่ 21 ครับ เวลางานเริ่มต้นตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปครับสำหรับนักธุรกิจท่านใดครับ ที่สนใจอยากไปร่วมงานงานนี้ครับ และขึ้นรับรางวัลร่วมกับพวกเราครับ สามารถทักมาสอบถามได้ที่อาจารย์เอได้ครับโฆษกประจำประเทศแม่มดออนไลน์ แล้วไปเจอกันที่ World Class Award 2021 นะครับ